สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะเมื่อสักครู่นี้ได้มีการไลฟ์แถลงข่าวของนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์นะครับ เกี่ยวกับการเปิดประเทศของนิวซีแลนด์ ซึ่งวันเปิดประเทศอันเก่าของนิวซีแลนด์นั้นอยู่ที่เดือนตุลานะครับ แต่ว่าณตอนนี้ที่นายกรัฐมนตรีได้ประกาศออกมาก็คือเลื่อนให้เปิดไวขึ้น สอง เดือน หมายความว่าจากตุลากลายมาเป็นสิงหานะครับ ซึ่งหลังจากวันที่ หนึ่ง สิงหาเป็นต้นไป ทุกคนทั่วโลกสามารถยื่นวีซ่าเข้าประเทศนิวซีแลนด์ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่า work วีซ่าท่องเที่ยว วีซ่ากลุ่ม Family อะไรก็ตามแต่ที่นิวซีแลนด์สามารถยื่นได้ ทุกคนสามารถยื่นได้แล้วนะครับ หลังจากวันที่ หนึ่ง สิงหาเป็นต้นไป นั่นก็เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งที่นายกได้ประกาศออกมาเมื่อสักครู่นี้เองเมื่อกี้ได้นั่งฟังไลฟ์สดแถลงข่าวของนายกไป ก็หวังว่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ตั้งตารอจะไปนิวซีแลนด์นะครับ เพราะว่านิวซีแลนด์ก็ปิดประเทศมา สอง ปีกว่าแล้ว น่าจะเปิดได้แล้วแหละ ก็เน้นย้ำนะครับว่านิวซีแลนด์จะเปิดประเทศไวขึ้น สอง เดือน ซึ่งจะเลื่อนจากตุลามาเป็นสิงหาแทน ก็คือหลังจากวันที่ หนึ่ง สิงหาสามารถยื่นวีซ่าได้ทุกประเภทเลย แล้วก็เข้านิวซีแลนด์ได้ตามมาตรการที่เขากำหนดไว้ว่าจะต้อง ตรวจนี้ก่อนเดินทางนู่นนี่นั่นอะไรก็เข้าไปอ่านในเว็บไซต์กันได้นะครับ ส่วนผมมาบอกแค่นี้ว่านิวซีแลนด์เปิดประเทศไวขึ้น สอง เดือน